โครงการ Fill the sea in your heart ที่จะพาคุณสู่โลกทะเลที่น่าทึ่งและน่าสนใจ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามาเรียนรู้และผจญภัยโลกใต้ทะเลไปด้วยกันค่ะ
จุดแรกเมื่อเรามาถึงที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล เราจะต้องเดินไปซื้อบัตรสำหรับเข้าชมกันก่อนเลยนะคะ โดยราคาสำหรับชาวไทยเด็กจะอยู่ที่ สี่สิบ บาท ผู้ใหญ่ แปดสิบ บาท ส่วนชาวต่างชาตินะคะ เด็กจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ผู้ใหญ่ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ส่วนแรกที่เราจะเข้าชมกันในวันนี้นั่นก็คือสถานเลี้ยงสัตว์น้ำเค็มนั่นเองค่ะ ส่วนแรกจะเป็นโซนชีวิตชายฝั่งทะเล ที่จะมีการจัดระบบนิเวศเป็นบริเวณเขตน้ำขึ้นน้ำลง บริเวณที่เป็นหาดหิน และมีน้ำขังอยู่ตามแอ่งหิน หรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่าแอ่งน้ำขึ้นน้ำลงนั่นเองค่ะ และที่นี่เขายังใส่ใจสำหรับผู้ที่พิการทางสายตา โดยจะมีอักษรเบรลสื่อเสียงสำหรับผู้พิการทางสายตาตามจุดต่างๆอีกด้วยนะคะ
โซนถัดมาจะเป็นโซนสีสันแห่งท้องทะเลค่ะ โดยโซนนี้จะจัดเป็นตู้โชว์แบ่งตามถิ่นอาศัยของสัตว์ ส่วนมากจะเป็นปลาตามแนวปะการังค่ะ บริเวณปะการังเนี่ยนับเป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของทะเลเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะสัตว์ทะเลหลายชนิดจะอาศัยอยู่ที่บริเวณนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่หลบซ่อนภัย เป็นแหล่งอาหาร และเป็นแหล่งผสมพันธุ์ค่ะ และไฮไลท์ของโซนนี้ก็คือ แมงกะพรุนเรืองแสงนั่นเองค่ะ โดยจะมีแมงกะพรุนหลากหลายสายพันธุ์ และมีแหล่งให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายจากแมงกะพรุน และวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น เมื่อโดนพิษจากแมงกะพรุนอีกด้วยนะคะ
ครัวของโลก โซนนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเภทของปลาที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจค่ะ โดยแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือ หนึ่ง พวกที่นำมาเป็นอาหาร ซึ่งส่วนมากจะเป็นปลาที่พบเห็นได้โดยทั่วไปและชาวประมงจับขึ้นมาเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และประเภทที่สองนะคะก็คือ พวกที่นำมาเลี้ยงเพื่อความสวยงามค่ะ ส่วนมากจะเป็นสัตว์ที่อาศัยตามแนวปะการังเป็นต้นค่ะ
โซนแปลกสวยซ่อนพิษ โดยปลาในโซนเนี้ยจะมีอยู่ประมาณ ห้าร้อย ชนิดเลยค่ะ แต่ในที่เนี้ยเราขอยกตัวอย่างปลาที่คิดว่าแปลกสำหรับเราเลยค่ะ ก็คือปลาสิงโต ปลาการังหน้างอน ปลาไหลสวนลายจุด และปลาวัวตัวนี้ค่ะ
โซนลานเรียนรู้ชาวเล จะเป็นโซนที่ให้เราได้สัมผัสกับสัตว์ทะเล โดยมีจำพวกปลาดาว หอย และแมงดาค่ะ ไม่เพียงแต่เท่านั้นยังมีตู้ปลาที่จัดแสดงสัตว์ต่างๆ ตามระบบนิเวศของเขา และมีฉายภาพโปรเจคเตอร์ลงพื้น ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังยืนอยู่ใต้ท้องทะเลกันเลยค่ะ
โซนสุดท้ายของส่วนนี้นะคะ จะเป็นโซนยักษ์ใหญ่ใต้สมุทรนั่นเองค่ะ เป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งโซนที่มีการดำน้ำให้อาหารปลา โดยปลาที่จัดแสดงจะมีตั้งแต่ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่เลยนะคะ นับว่าเป็นโซนที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกหนึ่งโซนกันเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนที่สองจะเป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเลค่ะ ซึ่งจะจัดแสดงเกี่ยวกับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติต่างๆ ด้านการฟื้นฟู อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และด้านวิทยาศาสตร์การประมงค่ะ และโซนที่สาม ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลบางแสน โดยโซนแรกจะเป็นโซนท่องสมุทร ซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่อยู่หน้าอาคาร โดยจะมีการจำลองหุ่นปลากระเบนจำนวนมาก เปรียบเสมือนกับว่าเรากำลังเดินตามรอยฝูงปลากระเบนเข้าสู่อควาเรียมกันเลยค่ะ
โซนที่ สอง มหาสมุทร พบกับการจัดแสดงฝูงสัตว์ทะเลนานาชนิด และการให้ความรู้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับระบบนิเวศในทะเล โซนที่ สาม เสียงเพียกจากทะเล โซนเนี้ยจะเป็นห้อง theater ชมภาพยนตร์สั้นเกี่ยวกับทะเล แต่โซนเนี้ยเขายังไม่เปิดนะคะ อดใจรออีกสักนิดนะ
โซนที่ สี่ ลัดเลาะเลียบหาด เป็นโซนที่มีการจำลองระบบนิเวศในทะเลบริเวณชายฝั่ง ได้แก่ ระบบนิเวศหาดหิน หาดโคลน หาดทราย ระบบนิเวศป่าชายเลน ระบบนิเวศหญ้าทะเล และระบบนิเวศแนวปะการังค่ะ โซนที่ ห้า แสงแห่งท้องทะเล โซนที่จะทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวมหัศจรรย์ของคลื่นแสงในมหาสมุทร จำลองสะดือทะเล และเรียนรู้เกี่ยวกับคาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมในระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งด้วยค่ะ
โซนที่ หก นะคะ จะเป็นโซนอัญมณีแห่งมหาสมุทรค่ะ โซนนี้มีการจัดแสดงแนวปะการัง ทั้งเขตอันดามัน แปซิฟิก ทะเลแดง ทะเลโอกินาวา ทะเลแคริบเบียน และจำลองเส้นทางของกระแสน้ำ ซึ่งดูเผินๆ แต่ละแนวก็จะมีหน้าตาที่คล้ายคลึงกันนะคะ แต่จริงๆ มีการแบ่งประเภทออกไป ทำให้สัตว์ที่อาศัยอยู่นั้นแตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ และโซนที่ เจ็ด นะคะ เป็นโซนสารพันธุ์ปลาฝูง โดยมีการจัดแสดงปลาทะเลที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง ในตู้กระบอกขนาดใหญ่นะคะ
โซนที่ แปด มหัศจรรย์สัตว์วิเศษ มีการจัดแสดงและให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่มีลักษณะพิเศษนะคะ โซนที่ เก้า อัศจรรย์โลกสีคราม เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งโซนนะคะ ที่เป็นอุโมงค์ทางเลื่อนใต้น้ำ มีความยาว สามสิบเจ็ด เมตร โดยจัดแสดงให้ความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่ในเขตน้ำลึกค่ะ
โซนที่ สิบ ฟอสซิลมีชีวิต เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของฟอสซิล หรือซากดึกดำบรรพ์ที่พบในอดีตหลากหลายชนิด เช่น ปลาซีลาแคนท์ และฉลามกอบลินค่ะ และโซนสุดท้ายก็คือ สารรักษ์จากสมุทร เป็นสมุดบันทึกสัตว์ทะเลที่สูญพันธุ์และใกล้สูญพันธุ์ รวมทั้งปัญหาที่ส่งผลต่อการสูญพันธุ์ของสัตว์เหล่านี้ ซึ่งสาเหตุใหญ่ๆ ก็จะมาจากการจับสัตว์ทะเล เพื่อมาใช้ในการประกอบอาหารมากเกินไป การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ทำให้พวกมันปรับตัวไม่ทันและอาจสูญพันธุ์ไปในที่สุด การทำลายทรัพยากรธรรมชาติน้ำทะเลโดยฝีมือมนุษย์ และมลพิษที่มาจากกิจกรรมของมนุษย์ค่ะ สุดท้ายนี้โครงการ Fill the sea in your heart ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่ได้เปิดรับฟังและรับชมคลิปนี้ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกับพวกเราในการประสานการเรียนรู้ และผจญภัยใต้ทะเลกับพวกเรามาจนจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมที่จะตระหนักและเติมทะเลในใจของพวกคุณทุกคน ขอบคุณค่ะ